ถ้าตอบโจทย์ต้องตอบโจทย์ให้สุดกับคอนโดใหม่ห้องสวยเฟอร์ครบแบบนี้ ติดถนนใหญ่ ใกล้เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์และ สิบ นาทีถึงศิริราชเลย ต้องที่บ้านร่วมทางฝัน หก ปิ่นเกล้าบรมราชชนนีค่ะ ที่นี่มีห้อง สาม แบบ สาม สไตล์ให้เลือก ใครชอบห้องโปร่งๆ ขนาดกำลังดี แยกเป็นสัดส่วนต้องห้องนี้ค่ะ กันแยกมาให้เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข จะพักผ่อนจะดูหนังฟังเพลง หรือทำอาหารก็ไม่รบกวนกัน ห้องนั่งเล่นก็กว้างขวางอยู่ได้สบายทั้งวัน ห้องนอนก็สวยน่านอน ไฮไลท์ของห้องนี้คือมีsmart closet แยกออกมา สายแต่งตัวต้องชอบห้องนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้กับห้องน้ำใช้งานสะดวกมากๆ สมาชิกเยอะอยากได้ห้องใหญ่ๆ ใช่ไหมคะสองห้องนอนห้องนี้เหมาะที่สุดค่ะ ได้พื้นที่แบบกว้างขวางสไตล์บ้าน แถมแยกเป็นสัดส่วนทุกมุมด้วย จะใช้เวลาว่างในห้องรับแขกก็ดี หรือจะมาทำอาหารในห้องครัวปิดก็เพลินค่ะ ห้องนอนจะแยกกันสองฝั่ง ห้อง master bedroom ขนาดใหญ่เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ และห้องนอนรองน่ารักน่ารักของลูกๆ ก็อยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะ ห้องนี้พิเศษคือห้องน้ำจะมีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติมาให้ด้วย เพิ่งเริ่มต้นทำงาน อยากได้ห้องราคาสบายกระเป๋าเลือกห้องนี้ค่ะ ขนาดกำลังดี แยกเป็นสัดส่วนให้เหมือนห้องอื่นๆ ห้องรับแขกวางโซฟา และโต๊ะทานอาหารก็ยังไม่อึดอัด ห้องนอนวางเตียงไปแล้วก็ยังดูโปร่งโล่ง ห้องนี้จะมีครัวติดระเบียงให้ด้วยค่ะ ทั้ง สาม ห้องยังมาพร้อมกับเฟอร์แบบจัดเต็ม โต๊ะทานอาหาร digital door lock เคาน์เตอร์ครัว เตียง ตู้เสื้อผ้า และอีกเยอะมาก ตามคอนเซปต์ change for the better เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าค่ะ ยูนิตน้อยเป็นส่วนตัวแล้ว ส่วนกลางยังตอบโจทย์ครบทุกกิจกรรม หรือขึ้นมาชั้น ยี่สิบ ที่มีสวนดาดฟ้าวิวเมือง ที่นี่เขามีโซล่าประหยัดไฟค่าส่วนกลางและ อี วี Charger ให้ด้วยนะ และนอกจากจะติดถนนใหญ่เดินทางเข้าเมืองง่าย ที่นี่ยังมีรถรับส่ง เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์ให้ด้วยค่ะ กับคอนโดเฟอร์ครบ แถมซื้อแล้วยังได้ร่วมทำบุญกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลอีกด้วย